อ้ายเวียดนี่ก็ขึ้นมาภูคือกันเนาะ อ้ายเวียดนี่
ถ้าเวียดนี่ก็สิหนาแน่จักหน่อย
ผักมาเพีย ผักมาเพีย ผักซีน ในที่สุดมีดเฮาก็ได้ออกงานคือกัน มา มาทุกคนมา กินข้าวนำกัน
น่าชื่นนะ
สวัสดีตอนเช้าอีกเทื่อหนึ่งทุกคน ตอนนี้กำลังตื่นนอนนะ ตื่นนอนแล้วสิพากันมาเลาะเก็บแมงคับอีกเด้อ พวกเฮาสามคน สาวอ้อมกับบ่าวก้องแล้วก็บ่าวลี่ สิไปเลาะเก็บแมงคับที่เฮาสั่นเมื่อคืนเด้อทุกคน เทื่อว่าตัวใดมันตก เฮาก็เลาะเก็บเอา คันตัวใดมันบ่ทันได้ตกก็สิลองเอาไม้ฟาดเบิ่ง เทื่อว่ามันบ่ทันได้บินเด้ตอนเช้า ส่วนนายพรานกะปูกับนายพรานใหญ่เพิ่นไปแล้ว นายพรานใหญ่แฮงไปตั้งแต่ตี 3 นายพรานกะปูกำลังไป
ตี 3 เนาะ
ไปแต่เหิงบ่ เดี๋ยวเฮาก็ไปคือกัน โอ้ เฮาก็ไปบางอย่างเนาะ เนี่ยได้ยินลาวเว้าว่าสิไปแต่ตี 3 ลาวเว้าเด้
ลาวก็นอนลืมตื่นคือกัน
โอ้ เฮาก็ไปบางอย่างนี่เบิดสองค่ะ เฮาก็มาเลาะแถวด่าน เพราะเฮาบ่จักทางแล้วก็บ่ได้ไปนำเพิ่น เฮาก็มาทางที่เฮาฮู้จักที่เฮามาเมื่อคืนนี่แหละ บ่มาฮอดด่านเลย มาฮอดบ่อนที่เฮาต่อยต้นแรกเมื่อคืนนี่ เห็นอยู่บ่ เออ เห็นตัวหนึ่ง
มีอยู่บ่ ทับมา ยืนทำไม ยืน
ทำ ทำ มาทำ
ทำทำไม
ยืนทำอะไรสะเงกอยู่ ทำสิ ทึบทับ ทึบทับ เอ้ย บ่ทันได้กินข้าวเช้าบ่ เออ ยังไง
งวกดูแล้วมันไม่เห็น
งวกดูแล้วมันไม่เห็น ไป บ่มีไปต้นใหม่ ต้นนี้ถือว่าเหลือแต่อยู่แต่ต้นเดียว จักว่าเหลือต้นเดียว จักว่าเฮาบ่เห็น แต่ต้นนี้หาเอาคักอีหลีเด้เมื่อคืนนี้ ได้หลายที่สุดก็คืออยู่ในต้นนี้แหละเมื่อคืน เฮาก็เลาะไปหาต้นที่มันได้หลายเมื่อคืนนี้นะ ต้นต้นนี้บ่ หัน เฮ็ดหยัง ขวดง่ายเลยหัน เฮามาเลาะนี่ซ้ำก็ว่าเฮามาเลาะอยู่กลางภูเลยนี่ทุกคน อยู่สุดยอดภูเลยนี่ เฮาเลาะนี่ ต้นนั้นจักภูหยังที่เฮาแนมไปเห็นนะเนี่ย สโลกก ต้นนี้บ่ มีหลายโตอยู่บ่
ตัวได้เพิ่นเตรียวก่อน บอกกินให้มีหลายอยู่
<laughs> วิวยามมื้อเช้า แดดพอดีกำลังออกตะเว็น มาฮอดต้นที่มันหลายๆเมื่อคืนนี่ ต้นสุดท้ายที่เฮาต่อยเอาแล้วก็เบิ่งอันนี้ ต้นนี้ แดดออกเลย พาด พาด
เด้ นี่ เนาะ แนวเลย
ใส่
น่าจะ นี่ ต่ำๆ เห็นไหม
ต่ำๆ
เออ นั่นไง
ตกแล้ว ตกแล้ว ตัวหนึ่ง ปุ๊ ว่าซั่น ตัวเดียวบ่
เอาขึ้นอะไร สั่นเบิ่ง สั่นเบิ่ง เบิ่ง
ต่อยแมงคับ ต่อยแมงคับ ปุ๊ ฮะดิ อีกตัวหนึ่ง สองตัวแล้ว นั่นดิ ปุ๊อีก ใช่ดิ ปุ๊ ผู้ ไปเลย ไปแบบบ่ลามาแบบบ่สั่ง ปัดทีโต
แนม แนม แนม
โอ้ย ลงไกลปานนั้น ไผสิดูน้ำเพิ่น
แนม
เซ็ตไปอีกแล้ว ติดเทโบ ติดเทโบไปอีกแล้ว อ้าว
แล้วโลด
แล้วโลดคันแนวนี้
โอ้
ใช่ เห็นว่ามันลงบ่ ไปอีกแล้ว ฟุ้นอีกแล้ว ผู้ โอ้ พอดีตอบตาพอดี พอดี ไปตุนตัวนั้นแล้ว เอา มันคือบินวะ มันสวยบ่
แล้วโลดขนาดนี้
ฉันตัวใดก็ไปเหลียวจอย เหลียวจอย
คือสุด
ไปอีกแล้ว ปื้อ ไปอีกแล้ว แล้ว จบกันเฮา แดดออกเลย มันบินเลย ไปอีกแล้ว พากันมาต่อยแมงคับบ่ได้แล้ว แล้วก็เฮ็ดจอกินกาแฟบัดนี้ เฮ็ดจอกเป็กนำเด้อ
จอกเป็ก
แมงคับนี่มันคือสิบ่ได้เลยแหละตอนเช้าอันนี้
จอกเป็กตัวแววอยู่
บินบึงบัง บึงบัง อีหยังในตอนนั้นแนวเสียบบ่ฮะ
ตักเวลาน่ะ อันเดี
โอ้ มีดก็ไปได้บ่เข้าค่ะนะ
มันคมเลยอยู่ มันได้น้ำหนักอยู่ แต่ว่ามันพันบอลดี
มันตู้
มันประตู
มีดมันตู้
พอเราสุปุ๊บ มันก็บินปือไปเลย
เมื่อคืนนี้พากันนอนหนาวทุกคนเลย เมื่อคืนนี้
อาจารย์บอกอู้ไงจีนอน เอาเพิ่นคือนอนกอดเพิ่นสองเลย
เย็นเมื่อคืนนี้ ปกติก็บ่ได้หนาว เพิ่นน่ะมีแต่คืนนี้หนาว นี่เด้หมอนี่แฮงคักแล้ว อู้ก็อู้เป็นตาข่าย บ่แม่นอู้เวียด อู้เป็นตาข่ายบัดนี้ สอดจิกปิงจกป่องแฮงคักแล้วผ้าห่มก็บ่มี
ถ้าเป็นอูเวทนะก็สิบ่หนาว อันนี้เป็นอูกิว หนาว อูกิว อูตารางมัน ตรงหลังนี้เป็นตะน้อง
โอ้ ไอเวียดนี่ก็ขึ้นมาผู้คือกันเนาะ ไอเวียดนี่
ถ้าเวทนี่ก็สีหน้าในจังน้อย หน้าในจังน้อยแล้วมีมุ้งทางเทิงน้ำ
โอ้
แต่ว่ามุ้งเกลียวนี่อู้ ซื้อผิดแล้ว
หนาวเนาะ
หนาว
โอ้
เออ หนาว นอนดิ้นเดาๆ พุ่น หนาวแฮง
บ่ได้เป็นแต่คนไทยเด้ทุกคนเป็นคนเวียดก็ได้ คนตัวนี้เป็นได้สามสัญชาติลาวเวียดไทยกัมพูชาได้ซะ มันเว้ายากบ่ไอเวียด
เออธรรมดา
อ้าวแก้วกาแฟนี่เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อ นั่งท่าพวกเพิ่นสิเฮ็ดแก้วกาแฟนี่แล้วก็จังสิมื้อหานึ่งข้าวเฮาบัดนี้ มันบ่ได้แล้วเด้แม่ขับเฮาก็ได้ อย่าให้มันบาดปากเด้อไอเวทบัดนี้เลาะลบเมื่อแดดออกเลยทุกคน ถือซ้ำก็ว่าเฮา ยั่วมานี่จากในพันกระปูนะเพราะว่าในพันกระปูเพิ่นสิไปลัดเพิ่นสิไปเลาะลัดเสานะ มาก็ไม่ขับก็บ่ได้ซ้ำบ่ได้หยัง ไปมีแต่ไปเฮ็ดกินที่เฮาได้เมื่อคืนมาหาหนึ่งข้าวบัดนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าผู้เพิ่น โอ้เห็ดไข่นี่
อันนี้
เห็ดไข่นี่ใช่ โอ้มีอยู่พุ่นอีกดอกหนึง เก็บนิดรวมหน่อย โอ้ยพี่แหงหลายไผว่าดอกหนึง พุ่นน่ะ ป้าที่โทนี่ยืนอยู่บ่อนนี่ค่ะดอกหนึงอีหลีนี่
มีไข่บ่
นี่เออ
แม่นบ่
นี่ อยู่นี่ค่ะดอกหนึง นี่ อยู่พี่ค่ะบ่แม่นดอกหนึงอยู่นี่ค่ะป้าที่โทพี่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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกผู้ที่หกดอกพุ่นน่ะบ่อนนี่ เอาเก็บ ถุงเขามีอยู่ เก็บเอาไปป่น ของแซ่บแล้วนี่ของหมักเลย
ไม่ใช่อย่างนี้
ตัวนี้แม่นเหรอตัวนี้เฮ็ดหนังวะ
โอ้ดอกเบิร์นแห้งเนาะ
ตัวนี้เฮ็ดนั่นนะตัวนี้เฮ็ดไข่
ดอกเบิร์นนี่
เฮ็ดอะตีน
ชอบเสียโอ้กินนะผมเข้าไปถ่วง
พอดีปนเลยทุกคน
ถ่วงไป
เธอออกกำลังคิดอยากพอดี อยู่ทางบ้านนี่บ่ได้มีเด้ ที่มีหลายแต่เฉพาะอยู่ผู้นี่เฮ็ดไข่เฮ็ดป่ง อันนี้เขาสิเอิ้นอีกจังหวัดหนึ่งก็คือเฮ็ดป่งดอกมันเขียวๆนี่ ถ้ามันเฮ็ดไข่นี่มันจะเป็นดอกขาวๆตัวนี้ส่วนใบตองนี่ก็เฮาสิเอาไปปกหวดเขานะ พอให้มันห่มหั้นนะแต่ว่าบ่ให้มันแห้งบ่ให้มันแหมหวดเขาเฮ็ดอยู่นี่อีกดอกหนึงทุกคนนี่ นี่ โอ้ยดอกนี้คือดอกงามแท้ นี่มันมีหมู่บ่ตัวนี้ อยู่ผู้เดียวบ่เหงาบ่ ใส่ถุงยาง ไปปิ้งป่น นี่ บ่แม่นป่นใส่น้ำได้ตัวนี้ป่นแห้งตัวนี้อยู่ไหนอีกทุกคน เออ เฮ็ดปงเฮ็ดปง เฮ็ดไข่เฮ็ดปง นี่ อยู่นี่ดอกหนึ่งนี่หนึ่ง นี่หนึ่งสี่ห้าหกปุ๊บพอดีหกดอก หกดอกก็เก็บฮะ โอ้ หอมขนาดดอกตัวนี้จะเป็นงามนี่ ตัวนี้แห้งคัก จุ่มๆ พอดีงามเลย มีดอกน้อยนำอีก งามอีหลี นี่อยู่นี่อีกดอกหนึ่ง บ่าวลี่เพิ่นเห็น คือสิเฒ่าเติบแล้วนี่
เก็บหมากยางมื้ออยากกินส้ม
เฒ่าแล้วนี่ บ่เอาดอก เฒ่าแล้ว มันอ่อน โอ้ พี่เด้
เก็บอะไรก็มันสม
พี่ดอก เก็บยัง
บอกแล้ว
เก็บบักเหลือไปกินส้มอยู่ บอกไปหลาย
แต่พี่ไอ้เรา
พอไปมาลำมาลอยแล้ว ตัวนี้เห็ดหยังดิ เห็ดไข่บ่จักตัวนี้ แม่นๆ เห็ดไข่อีหลี เบิ่งแต่ดอกคนนี้ จุ่มๆ เลยนี่ แม่นอีหลี ดอกจุ่มๆ ตุกปุกตุกปุกเนี่ยนี่ แม่นว่าเห็ดไข่ มันก็สิต่างกันนะ เห็ดไข่กับเห็ดโป่ง โอ้ หมากเหลือมแถวนี้ โอ้ สิได้มาเก็บหมากเหลือมไปผ่าแล้วนี่ ผู้ ป่านขี้ดินทีม หมากเหลือมอยู่ผู้ พัดมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ซ้ำ ป๊าดที่โถ พี่ มีแต่หมากเหลือมทุกคน มีแต่หน่วยตุกปุกตุกปุก มาหอนบอนเฮาเลย อ้อ เห็ดเฮาก็ได้บักหลายๆ มัน สามสิป่น ส่วนแมงทับเฮาก็อยู่ในถุงตัวนี้แหละ แล้วของเช้านี้ได้อยู่ประมาณสี่ห้าโตเลยแหละน้องเช้านี้ ได้บ่หลาย นี่บ่อนพวกเฮานอนกันเลย บ่อนนี้ก็บ่ลี่ บ่อนนี้ก็ในพันกระปู บ่อนนี้ก็เสื้ออ้อม ส่วนบ่อกองอยู่พุ้น ในพันใหญ่อยู่พุ้น อยู่ทางหลังบ่อกองอีก
บ่ติล่ะ
มาฮอดแล้วเฮาก็สิค้างหม้อข้าวกันทุกคนบัดนี้ นี่แหละนี่ บ่อกองเพิ่นมาฮอดก่อน เพิ่นจูไฟก่อน เฮาเลาะเก็บเห็ด ค้างหม้อข้าวแล้วก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละ นี่หม้อข้าวเฮากำลังสินึ่งหลายเติบ ดูดิ หนูก็ เอ้ย บางกับนกเฮานี่แหละ บ่อกองว่าสิเฮ็ดเมนูเก่า สิเฮ็ดเมนูหมาเพีย ส่วนเฮาก็กำลังอาบน้ำอาบในแล้ว เฮาก็สิไปล้างเห็ดนี่ ล้างเห็ดมาจี่ จี่ป่นบัดนี้ ป่นเฮาก็บ่มีครก เฮาก็สิใส่ถุงยางเอาทุบๆ นะ นี่แหละ เฮาสิมาล้างอยู่น้ำสางตัวนี้แหละนี่ นี่ บ่อนนี้แหละ บ่อนซอมาอาบก็ได้ ค่อยเทออกจากถุง แล้วก็ล้างใส่ถุงคือเก่า โยโย่ เดี๋ยวไปตากัน แดดก็ส่องพอดีทุกคน แดดก็ได้ ที่จริงคนเฒ่าเพิ่นเอาบ่ต้องล้างก็ได้เห็ดตัวนี้ค่ะ ล้างแล้วมันสิบ่แซ่บเพิ่นว่า น้ำใส่กระบอนนี้น้ำกินกระบอนนี้ มันมีบอนเดียวเด้ แดดก็เริ่มแห้งแล้วแดดก็ได้ แค่แน่แต่มันมีแต่ดอกแข็งๆ เมื่อคืนนี่บ่ได้อาบน้ำกำลังมาอาบตอนเช้าทุกคนเมื่อย เพื่อที่มาแต่การก็ 4-5 ทุ่มแล้วนะเราก็อยากนอนแล้วเราก็เมื่อย เลยถ้าอาบตอนเช้าเอา โอ้บ่กองใส่เขาเลย นี่ติบเขาฮะ สองติบ มันเหลือกระสอบตุ่มไว้ มันยามเวลาเรากินเราก็กินในนี้ กินในกระสอบ เดี๋ยวเราสิไปเล้าใหม่ก่อน เล้าใหม่เสียบเฮ็ดอันเฮ็ดไข่เฮ็ดปง นี่ไม้เราสิเสียบ นี่เด้ เสียบจังซี่เลยได้ นี่ แล้วก็ค้างใส่ทั้งค้าง เพราะว่าบ่กองเพิ่นต้มบางเลย มันสิได้สุกก็สุกพร้อมๆกันเลยสิได้บ่เสียเวลา วิธีปิ้งเห็ดไข่แบบใหม่ นี่ จังซี่บ่ นี่แตกกันดอกนี่ โอ้ผ่านหัวสิงไข่ลงเลย ต้มบางก็สุกเลยนี่ เฮ็ดก็สุกเลยสองหีบ นี่ดิ สองหัวยังอีกหัวหนึ่งยังอีกสอง ตัวนี้ตัวจีเอา นี่ดิ ยังสอง ปิ้งเฮ็ดก็สุกเลยนี่บ่กองปิ้งสุกเลยตัวนี้สิพักได้บัดนี้บ่มีโคกก็ต้องพักว่าสิทุบใส่ถุใส่อันกระทุงก็คือถุงสิสอดเบิดน่ะก็เลยว่าสิพากันพักตอนนี้ส่วนบ่กองก็พักบาง พักบางกับอันนกเฮาก็พักเฮ็ด พักมาเพียพักมาเพียพักซีนในที่สุดมีดเฮาก็ได้ออกงานคือกันเอาแล้ว
จานเลยไปทางใดเด้
จัก
ลงป่าแล้วไป
จานเลยได้ซื้อใหม่เลยไปจานเลยแล้วเบาลี่เลาะเลยบ่ได้อยู่ซื่อๆเสียดายแต่เพิ่นบ่จักป่าถ้าเพิ่นรู้จักป่าแฮ่งบ่ได้มาฮอดกินข้าว
ก็จังได๋ซะวะ
ผักเห็ดไข่ใส่ผักหอมใส่บัดนี้ผักเยอะเลยถ้าแต่คนมาแล้วก็จังปรุงเฮาเฮ็ดเตรียมไว้เรียบร้อยในพานกระปูกับในพานใหญ่ก็บ่ทันมาเบาลี่ก็จักไปเลาะใส่ใส่ถุงเพราะว่าเฮาสิทุบๆใส่ถุงเด้นี่เตรียมไว้เป็นสิปรุงผักได้เรียบร้อยจะได้น้ำต้มมัน อาหารพร้อมถ้าแต่คนบัดนี้
เก็บเอา
โอ้มาแล้วเว้ย
มาเลย
ได้อิหยังล่ะ
ไม่ได้ยัง
เออข่อยว่าสิผากท้องไว้กับเจ้า
ได้ยังอะไรกิน
เดี๋ยวเจ้ามาผากท้องไว้กับพวกข่อยบ่นี่
เอาไปห้ามันครับ
เออแมงกาบก็ได้5-6โต4-5โต
ไม่ได้ตอนกลางคืนเนาะ
บ่ได้เท่าคืนซะ
ท่านใหญ่ท่านมาปะ
เจ้าในพันใหญ่เว้ามากเพิ่นน่ะเพิ่นเพาะหมู
โอ้ข้อยได้ไปหันมื้อเช้านี้ตามจ่ายฮะ หมูแม่ลูกอ่อนข่อยนำมาเช้าเนี่ยมันลงไปลุบข่อยเลยบ่อยากลงไป
นี่แหละมันอยู่ใต้นี่แหละแล้วลงไปลงมาห้อยมันส่วนก็จอบตัวเลย
โอ้
โอเคโอเคเนาะ
ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวข่อยก็สิไปลัดคือกันจ้ะ
ผ่านเท่าจะได้
มาลงมาลงคอยลงมา
ไม่ใช่
ไป
จะไดจะสิไปนำไม่พันใหญ่บ่นี่
เด้อกำลังว่าสิแปลงพันธุ์ปลาซะก่อน
หมอนี่ก็มาอีกหมอนี่ก็ว่าเพาะหมูอีก
แต่
พอหมูบ่ถือหยัง
ตื่นข่อย
ฮะ
เออ
มันตื่นเจ้า
เอออยู่ในห้องที่มันแลลงหัน
โอ้มึงสิไปลัด
เทิงไก่ตอก
มึงสิไปลัดก่อน
ถึงไก่ตอก
ไก่ครัวนะไก่ตอกไก่มันห้องคือไก่บักเคนนะ
ไก่ตอก เออไก่ครัว
โอ้เห็นเอาโตมันอีกโอ้ข่อยย้านมีดเจ้าอยู่ในหลังนี่ดิ
เอ้ามีแต่คนเพาะ โอ้ย
บ่มันหาน่ะเด้คอหย่องหย่องหย่องลงไป
โอ้มีแต่คนเพาะหมูบัดนี้เอ้ามื้อนี้มีรุ่นอยู่ดอก
นี่มันอยู่แถวนี้
พานใหญ่ก็เพาะหมูอยู่เพิ่นนำหมูอยู่เบาลี่ก็หาก็มาเดียวนี่เพาะหมู
จ่ายยัง จ่ายมีแต่เหาะอยู่แถว
เดี๋ยวสิไปลัดก่อน
ให้พานกับปูสิไปต่อบัดนี้ข้าวยังบ่ทันพากันกินซ้ำนี่
ในวางนั้นมันรุด นายสวัสดิ์มันซื้อนี่ ไอ้มันที่แถวนั้น
โอ้
ที่แลนว่าสิ
มัน ไปข่อยปานนั้นยังมีหมูตื่นอยู่เนาะ
มันแลนลงไปว่าสิ ลงมา ข้างป้ายไม้ที่เขาจะตัดนั่น
เอ้าบัดนี้เพิ่นก็เตรียมตัวสิไปเลยบ่ก้องก็สิไปบัดนี้
ห้อยรุดไก่ที่มันส่งห้องน้ำไหลลง
บ่พากันไปนำกันเบิดหมอนี่บ่ไปอีกบ่
จิบตีนไปยังไงไปไหน
เจ็บตีน
ไม่มีปืน
ไม่รอดกด
ย่างนำกดกันเนาะเอ้าพวกเพิ่นสิไปเบิดแหละเหลือแต่เฮากับเบาลี่นี่แหละเพิ่นหาก็มา เจ็บตีนเมินลงแต่ต้นไม้เมื่อคืนนี้ ขึ้นชั้นแมงขับไปให้ได้ทับเด้อ
ครับน้ำหอนบ่นี่
จ้ะจ้ะจ้ะ
มันๆเด้อ ข่อยผู้อยู่ทับนี้เป็นอันนั้นเป็นกำลังใจให้บ่ก้องบ่ก้องสิไปปั่นเขาก่อน จนไปแล้วมันสิหึง ปั่นแล้วจึงไป <coughs> ส่วนในพันกับปูย่างไปก่อนเลย
เป็ดยังบ่เบิดง่าย เปลี่ยนใจตลอด
เปลี่ยนใจได้ตลอดนี่แหละเฮาสิปรุงไว้พวกเฮาก็สิกินท่าแล้วก็จงไว้ให้พวกเพิ่น
เกลือ คือเอาใส่เกลืออีกบ่บ่ได้ใส่ใส่
ใส่ใส่
แล้วนะ
<laughs>
จ้าทางผู้พี่อาย ปืนดีๆเลยโอ้
ใส่อิหยังแหน่ล่ะตัวนี้
ที่นี่ งูคอยหย่องไปแบบปึ๊ดไปเลย
เกลือเป็นนัว
เนาะ
เพราะว่าคนอยู่จ่ายอยู่จ่ายมันคนบ่ได้อยู่แถวนี้
โอเค พอ ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวออมสิเฮ็ดป่นเห็ดไข่
เนาะ เพราะว่าคนอยู่จ่ายทั้งพุ่นทั้งพี่แถวนี้คนบ่อยู่ไง
พอ ปราสาท300มันสิมีกิน
ใช้น้ำบ่ปลาแดกจักหน่อยตัวนี้ก็ได้
ใส่ดอกหน่อยหนึ่ง
อ้าว
แต่ไรมีกิน จะบ่ได้กินเห็ด
เนาะ นี่ก็ติดหนึ่ง
ขันน้ำ
ฮะ
ขันน้ำขันน้ำเออ
ขันน้ำขันน้ำ ป่นเห็ดไข่นี่ ເຮົາຜັກກະເດ້ ຜັດແນວນີ້ເລີຍ ບໍ່ເຈາະ ບໍ່ກອງວະ ຂະຫຍຳ ຂະຫຍຳ. ເອົາໃຫ້ນາຍພານກະປູກັບນາຍພານໃຫຍ່. ໂຕນີ້ກະປົ່ນເຫັດກະຈົ່ງໄວ້ຄາຖົງເລີຍ ເຮົາກະແບ່ງເອົາກິນ ສ່ຳເຮົາກິນ. ນີ້ ໂຕນີ້ເຮົາກິນເອງເຮົາ ປົ່ນເຫັດ ແລ້ວກະລາບເໝືອນເດີມ. ໂຕນີ້ນ້ຳຊຸບ ໂຕນີ້ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ພວກເພິ່ນ ເອົາໄວ້ຂີ້ຫີນ. ຈຸບ ຢ່າໄຫຼເດ້. ກິນບາດນີ້ເຮົາ ອາຫານເຮົາ. ນີ້ ຕົວນີ້ເມນູເມື່ອວານ ອັນນີ້ເມນູໃໝ່. ນີ້ ລົງມື. ມາ ມາທຸກຄົນ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ. ກິນເຂົ້າເຮົາ ເປັນໄຂ່ກໍພໍກິນຢູ່ເນາະ ແຊບ. ເບິ່ງຊິມາເພຍກ່ອນ. ມາເພຍກໍຂົມອຳລຳ. ໂອ້ຍ ຜົມກໍ ນ້ຳຊຸບ.
ລຳ ປາຊື່ນນະ ຍອດນີ້
ເພຍບໍ່
ເອົາແຫຼະ
ນີ້ແຫຼະ
ແຕ່ວ່າຜົມຍັງນ້ອຍເສຍແກ່ແລ້ວ. ສະພາບຍັງຢູ່ເທົ່າໃດ?
ຫຶ? ຢູ່ໃຈລຸ່ມ.
ໂອ້ ແມ່ນ ແຕ່ວ່າໂຕນ້ອງງູໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ຂາວ.
ໂຕນີ້ແມ່ນ ເຮີ້ຍ ແມ່ນມັນແລ່ນຕ່ຳ ມັນກໍຕົວເຈີ ມັນໂດດ ໂດດ ໂດດ
ມັນໂດດໃສ່ມັນກໍຕຸດຊື່
ໆ. ບໍ່ນາ ມັນຈັບລົງ ມັນກອງງາລຸມ.
ບໍ່
ມັນຕ່ຳໆ ລົງເລີຍ.
ກໍແບບວ່າຍິງລັດແລ້ວມັນໂດດ ແຕ່ມັນກໍຕຸດ ມັນກໍເລີຍຕິດເປົາ
ມັນຈັບນະ ມັນລົງນະ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວ ເຮົາກໍຊິນອນຖ້າຢູ່ທັບນີ້ແຫຼະ ນອນຖ້າກັບເບົາລີນະ. ເບົາລີເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປ ເພິ່ນຫາກະມາກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍມີແຕ່ເບົາກອງເພິ່ນຊິໄປ ຜູ້ເພິ່ນຊິໄປລັດນະ ຜູ້ເພິ່ນວ່າຜູ້ເພິ່ນພໍ້ບັກເວີ. ສ່ວນເຮົາກໍກິນແລ້ວ ແລ້ວກໍນອນຫຼິ້ນບັດນີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍຊິຂໍຈົບໄປສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ມີແຕ່ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ຈະໄດ້ກໍຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເດີທຸກຄົນ ວ່າເຮົາຊິໝານຫຍັງຢູ່ບໍ່. ເຮົາມານອນປ່ານີ້ກຳລັງໄດ້ຄືນໜຶ່ງນະ.